คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าบ้านของพวกเขาเหล่านี้อยู่ที่ไหน กว่า 50 ปีที่เมืองไทยมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และยึดถือเป็นแนวทางให้ประเทศก้าวเดินไปดุจดั่งเข็มทิศบ้านเมือง ซึ่งในความหมายของการพัฒนานั้น ได้ทำให้นครหลวงและหัวเมืองใหญ่ๆ ของแต่ละภูมิภาคเจริญรุดหน้าไปอย่างรวดเร็ว แต่ท่ามกลางความรุ่งเรืองศิวิไลซ์ ความสะดวกสบาย ความยิ่งใหญ่ของสิ่งก่อสร้างอาคารมากมายนั้น หาได้บ่งบอกว่า คนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีกันอย่างถ้วนหน้า เพราะความจริงแท้ที่ปรากฏคือ ในบริเวณรายรอบของเมืองซึ่งดูสวยงามทันสมัยเหล่านี้ กลับปะปนไปด้วยคนจนมากมาย
20 ปีกว่าแล้ว
ตั้งแต่สมัยมาพร้อมกันหมดนี่หมดเลยเนาะ
อืม
เช้า เช้ากูปีมันก็หมดเนาะ บ้านเจียงไฮ้ก็มีไผละกะพ่อแม่หยังเสี่ยงบ่ล่ะ
ไม่มีไม่มี พ่อแม่ก็เสียหมดแล้วพี่ชายก็เสียหมดแล้ว ไม่มีใครอยู่
เนาะเฮาบ่มีญาติพี่น้องตะปุ่นเนาะ
พี่ชายพี่สาวก็เสียหมดแล้ว
อืม
เหลือคนเดียว
<laughs> ก็ลูกแค่นั้นเด้เนาะ
<laughs>
ลูกก็
ไปเป็นลูกจ้างเขาทำไส้กรอกอ่ะ ก็เลยเป็นไส้กรอกก็เลย พอลูกโตเขาหน่อยอยู่โรงเรียนก็ไปขายไส้กรอกหน้าโรงเรียน อยู่ที่อื่นก็ไม่ไปก็อยู่ตรงนั้น
ที่ตรงนี้มันทำให้เราประกอบอาชีพได้
อ่า ใกล้เลย ขนาดน้องสาวชวนให้ไปอยู่แถวนี้แล้วแถวแถวนอกไปไกลแล้วอยู่ประมาณสักกิโลยังไม่อยากไปเลย เคยอยู่ตรงนี้มาแล้วอ่ะ ถ้าคนอยู่เก่าจะไม่ค่อยอยากไป มันใกล้ตัวเมืองใช่ไหม หากินก็ง่าย ก็แค่ก็ได้กินนะอยู่ในเมืองอยู่นอกเมืองเราทำอะไรกินอ่ะ
เกิดที่นี่ ยายเกิดแม่จริมเจ้า
อ๋อ
แล้วก็เลยย้ายมาเลยอันผัวย้ายมาเลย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 ก็เลยมาได้ที่นี่อยู่
ค่ะ ตลอดที่ผ่านมานี่ทำอาชีพอะหยังอะเจ้า
นี่เจ้าอาชีพเนี่ย
เย็บหมวกเนี่ยกะ
เจ้า
รับจ้างอะหยังอย่างอื่นด้วยก็
ก็มีไปของเจ้า ไปกะ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้อายุสูงขึ้นแล้วก็เลยเย็บแต่หมวกแล้ว
รับ
ในความหมายของการพัฒนาที่ผ่านมา ได้ก่อให้เกิดความเหลื่อมล้ำของสังคม เกิดช่องว่างระหว่างคนรวย คนจน คนมีบ้าน คนไร้บ้าน คนมีความมั่นคงมั่งคั่ง และคนไร้ความมั่นคงอย่างสิ้นเชิง
เขาก็ฝากนั่นแหละสนิทไม่สนิทก็ถือว่าเขาช่วย คุณห้ามเข้านะครับคุณห้ามเข้า ไม่เกี่ยวนะครับ
ด้วยตระหนักถึงปัญหาของคนจนเมือง ซึ่งมีสิทธิและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกันในสังคมนี้
เขาจะเห็นนะครับว่ากำหนด
โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนจนเมือง
จอมศิลาเนี่ยนะครับเนาะ
และการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยในนามโครงการบ้านมั่นคง จึงได้เริ่มดำเนินการมานับตั้งแต่ปี 2546 โดยมีสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน เป็นผู้ให้การสนับสนุน ซึ่งแผนปฏิบัติการโครงการบ้านมั่นคงระหว่างปี 2550 ถึง 2554 มีเป้าหมายในการดูแลคนจนทั่วประเทศจำนวน 200,218 ครัวเรือน สำหรับภาคเหนือครอบคลุม 13 จังหวัด และได้เกิดโครงการช่วยเหลือทั้งหมด 110 โครงการ
หลังนี้แล้วก็ช่วยเติมต่อเติมตัวบ้านออกมา
จาก 40 เมือง
หลังนู้น
358 ชุมชน
แล้วก็ช่วยเติม
รวมผู้ได้รับผลประโยชน์
หลังคาให้ช่วยมาเปลี่ยนหลังคาให้ใหม่
9,258 ครัวเรือน อาทิ บ้านมั่นคงเมืองน่าน บ้านมั่นคงเมืองเชียงใหม่ บ้านมั่นคงจังหวัดตาก บ้านมั่นคงเมืองเชียงราย
เพราะฉะนั้นเครือข่ายบ้านมั่นคงเมืองเชียงรายเป็นหนึ่ง
จากการที่ โครงการบ้านมั่นคงได้รวมตัวกันมานะครับในการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยให้กับพี่น้องในเขตเทศบาลนครเชียงรายแล้วก็อบต.เมืองพาน ก็ได้รวมตัวกันมาตั้งแต่ปี 2546 จนมาถึงบัดเดี๋ยวนี้ก็ 2556 รวมกันกับ 10 ปีครับได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาด้านที่อยู่อาศัยให้กับพี่น้องเฮาเนี่ยนะครับ ในการรวมกันทั้งหมดก็834 ครัวเรือนนะครับจำนวนคนก็ประมาณ 2,500 กว่าคนนะครับจากการดำเนินงานมานะครับเฮาก็มีการแก้ไขปัญหาทั้ง ตึงพื้นที่ดินเดิมนะครับนั่นก็คือพื้นที่ที่พี่น้องเขาเดือดร้อนด้านที่อยู่ในพื้นที่ของธนรักษ์นะครับแล้วก็อยู่ในกรมเจ้าท่าแห่งหนึ่งโครงการนะครับแล้วก็อยู่การแก้ไขปัญหาในโครงการพื้นที่ดินใหม่5โครงการในนามของสหกรณ์นะครับ
มันเริ่มมาตั้งแต่พ.ศ. 46 ผลกระทบจากไอ้ชุมชน 72 ห้องที่เราไปกันเนี่ยนะ มันผลกระทบจากไอ้นั่นบุกรุกที่สาธารณะ ทางสาธารณะชน เสร็จแล้วเราก็ได้ลงพื้นที่สำรวจในเขตอำเภอเขตเมืองเนี่ย พบผู้บุกรุกและเดือดร้อนที่อยู่อาศัยประมาณ700กว่าที่เราสำรวจเมื่อพ.ศ. 46นะ เสร็จแล้วเราก็จัดแผนว่าจัดตามลำดับชั้นของมันว่าผู้เดือดร้อนมากผู้น้อยที่ไหนจะก่อสร้างตรงไหนก่อนตรงไหนก่อน แล้วเสร็จแล้วเราก็ เอาของ72ห้องก่อน
หอมก็ได้ตั้งกลุ่มออมทรัพย์ขึ้นมานะครับเพื่อขับเคลื่อนขบวนบ้านมั่นคง นะครับได้รับการประสานจากทางสถาบันพัฒนาความชุมชนนะครับมีเจ้าหน้าที่มาประสานครับทางเทศบาลเมืองน่านร่วมกับกลุ่ม สหกรณ์ กลุ่มองค์กรชุมชนนะครับกลุ่มภาคเมืองน่านนะครับก็ได้มาเป็นพี่เลี้ยงให้บ้านสวนหอม ในการขับเคลื่อนจนได้รับงบประมาณในปี 2512 นะครับขบวนการดำเนินการนะครับเป็นคณะกรรมการในชุมชนทั้งหมดนะครับ ในการจัดซื้อจัดจ้างนะครับในการดูแลงบประมาณในการประมาณราคาในการตรวจสอบ บ้านไหนที่จะเสียนักเสียน้อยนะครับเขาก็จะเชิญสมาชิกทั้งหมดนะครับมาอู้กันว่า หลังจากเขาสำรวจแล้วว่าบ้านไหนเสียนักเสียน้อยเขาก็แจ้งเปิ้นฮู้นะครับว่า เปิ้นจะได้ฮู้ว่างบประมาณที่จะได้ตัวไหนนะครับบางบ้านได้นักเขาก็ถือว่าเป็นการเอื้อเฟื้อว่าเปิ้นลำบากนะครับถามว่าจะคือสมบูรณ์ก็ 100% ก็บ่ใช่แต่ว่าอย่างน้อยเขามีการพัฒนาความเป็นอยู่ของนี่คือดีขึ้นจากเดิมนะครับก็ถือว่ามีความมั่นคงขึ้น นะครับนอกจากนี้
โครงการบ้านมั่นคง เน้นการมีส่วนร่วมของชุมชนทุกมิติ นับแต่การออกแบบที่อยู่อาศัยให้เหมาะสมกับตนเอง
การพูดจากันนะครับดูแลกันมาเนี่ยนะครับในการแก้ไขปัญหาด้านที่อยู่อาศัยตอนนั้นเนี่ยเขาใจองค์กรการเงินก็คือกลุ่มออมทรัพย์
การเลือกพื้นที่ปลูกสร้างร่วมกัน การจัดสรรงบประมาณ โดยความเหมาะสมที่ทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องตรงกัน การร่วมมือกับทุกฝ่าย ไม่ว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มหาวิทยาลัย องค์กรพัฒนาเอกชน หน่วยงานเจ้าของที่ดินต่างๆ เพื่อวางแผนแก้ไขร่วมกัน
บ้านหลังนี้โครงสร้างทีแรกจะมีแต่เสานะเจ้า
และได้ข้อตกลงที่พึงพอใจของทุกฝ่าย
ทีนี้อันเจ้าของบ้านเนี่ยเปิ่นปากันไปอาศัยคนอื่นอยู่ ทีนี้เราได้งบประมาณมาเราก็มาสร้างให้เปิ่นโดยซื้ออุปกรณ์ให้เปิ่นค่าแรงช่วยกันยะออกมาแล้วพอ
ก็ได้สำรวจที่ราชพัสดุทั่วประเทศนะคะเพื่อที่จะเข้ามารองรับโครงการโดยที่จังหวัดเชียงรายนะคะได้รับคัดเลือกจำนวน 4 ชุมชนนะคะ4ชุมชนนะคะประกอบไปด้วยชุมชนราชเดชดำรงนะชุมชนดอยทอง ชุมชนวัดพระแก้วนะแล้วก็อีกชุมชนหนึ่งก็คือสันป่าก่อเหนือค่ะทางรัฐก็เข้าไปมีบทบาทนะคะแล้วก็ส่วนร่วมในด้านของการให้การสนับสนุนในพื้นที่นะคะแล้วก็การเข้าร่วมเป็นภาคีเครือข่ายนะคะ ตอนแรกเนี่ยที่มาในตอนปี 2543 มาเห็นสภาพก็ต้องบอกว่าน่าสงสารนะคะแล้วก็คิดยังไงว่าทำยังไงดีถึงจะพัฒนาและปรับปรุงพวกเขาได้นะคะแต่ด้วยภารกิจของเราเนี่ย มันไม่ได้เอื้อนะคะแล้วก็ อาจจะอ่อนในเรื่องของการประสานใน ชุมชนกับ ท้องถิ่นนะคะมันก็เลยยังไม่เกิดเป็นรูปเป็นร่างนะคะพอมีโครงการนี้เกิดขึ้นมาก็มองเห็นนะคะว่ามันจะเป็นแนวทางที่ดีนะคะในการพัฒนาคุณภาพชีวิตแล้วก็ยกระดับการใช้ประโยชน์ในที่ราชพัสดุให้มัน ดีขึ้นนะคะแล้วก็คุ้มค่าค่ะ
บ้านมหาโพธิ์นี่ก็ <coughs> มีอยู่หลังหนึ่งนะครับเขา ได้รื้อคือเปิดหมดเลยนะครับเนื่องจากเป็นคน อยู่ตัวคนเดียวนะครับเนาะเป็นคนมีอายุนักแล้วเขาก็รื้อเปิดหมดใหม่แล้วก็แปลงใหม่ให้เปิดนะครับงบประมาณ ที่เขาทับก็ประมาณ 65,000 นะครับซึ่งงบประมาณจริงๆแล้วบ้านหลังหนึ่งเขาจะได้งบประมาณอุดหนุนแค่ 25,000 นะครับแต่ว่าวิธีการเหมือนกันนะครับว่าเขาจะแชร์กันนะครับบ้านไหนลุน้อยนะครับเสียน้อยเขาก็จะใช้งบประมาณน้อยบ้านไหนที่ เสียหนักเขาก็ใช้งบประมาณหนักนะครับอย่างเช่นบ้านยายสมนะครับเขาใช้งบประมาณ 60,000 กว่าบาทนะครับ
การไม่เลือกแก้ปัญหาเป็นรายครัวเรือน แต่หากเน้นแก้ไขทั้งชุมชนและทั้งเมือง นอกจากจะทำให้ชุมชนเกิดความร่วมไม้ร่วมมือ ดูแลกันและกันแล้ว ยังทำให้ชุมชนเรียนรู้ที่จะสร้างสังคมที่พึงประสงค์ ด้วยตระหนักดีว่า การจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้นั้น ตนเองไม่อาจดีได้เพียงลำพัง หากต้องมีสิ่งแวดล้อมที่ดีด้วย
ง่ายๆครับแค่3ข้อเองเรื่องแรกก็คือว่า เราจะอนุรักษ์นะครับถ้ามองเรื่องในแง่ของกายภาพเนาะการเป็นอยู่แบบ ในเวียงเก่าเนี่ยนะครับคือการอยู่อาศัยแบบความหนาแน่นมันค่อนข้างน้อยนะครับบ่มีอาคารสูงบ่มีอย่างแล้วก็พื้นที่โดยรอบเนี่ยแล้วก็พื้นที่ที่มันมี คุณลักษณะทางประวัติศาสตร์เนาะมีศักยภาพในการ พัฒนาหรือบอกเล่าเรื่องราวที่มันดีๆของเชียงใหม่เนี่ยเราจะรักษา2ส่วนนี้ไว้อย่างไรนะครับอันนี้คือข้อ1กับข้อ2เลยเนาะแล้วข้อ3ก็คือว่าเราจะส่งเสริมนะครับส่งเสริมให้ศักยภาพที่มันมีดีอยู่แล้วถึงเรื่องกายภาพแล้วเรื่องสังคมแล้วก็คนในพื้นที่ นะครับซึ่งมีหลายระดับนะครับไม่ใช่ว่าในเวียงเชียงใหม่นี่จะมีแค่คนรวยเนาะหรือว่าชนชั้นกลางแล้วแต่ละคนตุ๊กก็มีอัตราส่วนเกือบครึ่งๆเนี่ยนะครับเราจะได้ให้สภาพสังคมที่มันกำลังเปลี่ยนไปไวๆเนี่ยทุกคน ที่อยู่ในชุมชนสามารถมารวมกันนะครับและทำงานขับเคลื่อนที่จะ อนุรักษ์รักษาเนาะแล้วก็ร่วมกันพัฒนาอย่างมีส่วนร่วม ตัวกันนะครับไปด้วยกันให้เมืองเชียงใหม่มันดีขึ้น ไปตั้งหน้าด้วยกันอย่างใดนะครับนี่คือข้อ3ครับ มันมีศักยภาพอยู่มันมีโอกาสใหม่ๆในพื้นที่ที่มันอยู่หั่นละเพียงแต่ว่าต้องการคนที่มองเห็นมันแล้วก็มาพร้อมนวัตกรรมซึ่งแบบจำเป็นว่าจะต้องเป็นสิ่งใหม่นะครับแต่ว่าเป็นความรู้ที่อยู่ในสถาบันกาเป็น กับเรื่องการจัดการชุมชนกาซึ่งพช.ก็ถนัดเนาะหรือว่าเรื่องการบริหารจัดการบางอย่างซึ่งในสถาบันการศึกษามันมีอยู่แล้วเองเพียงแต่ว่าต้องการสิ่งเหล่านี้เข้าไปเพื่อไปปลดล็อกเพื่อคนในชุมชนสามารถทำงานด้วยกันแล้วก็สามารถทำงานสิ่งที่ไปพัฒนาชุมชนเนี่ยให้มันดีขึ้นได้เอง คือเขาหันตรงนี้เขาก็เลยหันบทบาทของตัวเก่าเนาะก็เลยจับจุดเนี้ย มาอู้จากับหมู่ภาคีของโครงการฟื้นบ้านย่านเวียงว่า เฮาก็มองเห็นพื้นที่เวียงเก่าเนี่ยลักษณะเดียวกับแม่ข่าเลยนะครับ อันนี้เรื่องสังคมนะผมใช้เรื่องกายภาพก็คือว่าเรามีกลุ่มคนอยู่ เรามีโอกาสมีศักยภาพอยู่ ในขณะเดียวกันเรามีปัญหาเหมือนกัน แต่ว่าเราจะแยกจะใดให้คนที่อยู่อาศัยในพื้นที่เนี่ย ที่เปิ้นมองเห็นแต่ปัญหา แต่เปิ้นบ่ได้มองเห็นโอกาสหรอกเพราะว่าความเคยชินว่าเปิ้นก็จมไปเป็นวันๆก็จะเห็นปัญหาเนี่ยจะใดให้เปิ้น เห็นปัญหาเป็นโอกาสและเชื่อมโยงกับคนอื่นๆ ที่อยู่ในชุมชนที่ทำงานอยู่แล้วเองครับ มาช่วยกันปลดล็อกสิ่งเหล่านี้และทำงานด้วยกันเองครับโครงการที่บ้านยิ้มแย้มเหมือนเป็น กึ่งๆเหมือนเป็นพื้นที่กลางเหมือนกันที่แบบทุกคนมา เจอกันมาอู้จากัน แล้วก็ลองหาทางออกไปด้วยกันกับความรู้ในยุคสมัยที่เรามี
แม้ว่าภารกิจโดยรูปธรรมของบ้านมั่นคง จะคือการที่คนจนเมืองได้มีบ้านหรือที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง หากแต่เป้าหมายสูงสุดมิใช่แค่การมีสิ่งปลูกสร้าง ทว่าคือความสุขของผู้อาศัย การมีชุมชนที่ดี มีสังคมที่ดี โดยผู้คนในพื้นที่นั่นเองที่จะเป็นคนดูแลจัดการด้วยตัวของเขาเอง อันจะนับได้ว่าเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยแท้จริง